กราบสวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับuPrinterShop อีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยเราโอ้โหมาเลยนี่พี่เขากำลังยกเครื่องมาใหม่ นะครับผมเครื่องนี้คือเครื่อง WorkForce Pro นะครับผม C579R นะครับผมขออนุญาตอ่านนิดนึงนะครับเพราะรุ่นนี้มันแตกย่อยออกไปเนี่ยเยอะมากๆวันนี้เดี๋ยวเรามาอยู่ในช่วงอะไรครับพี่ตูน อย่าหาว่าช่างสอน
อย่าหาว่าช่างสอน
มาแล้วครับเครื่องใหม่ครับผมสวยงามมากเอาละครับผมวันนี้เราก็จะมาเปิดเครื่องและติดตั้ง ใช้งานให้กับลูกค้าจริงๆนะครับผมเครื่องใหม่เครื่องซิงเลยเดี๋ยวมีพี่ตูนจะมาสอนการเปิดใช้งานที่ถูกต้องด้วยนะเพราะเครื่องพวกนี้เป็นเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องอะไรพี่ตูนเป็นเครื่อง Home Use ไม่ใช่เครื่องพวกเครื่องตัวใหญ่ที่เราไปถ่ายมาให้ดูกันนะก็คือเครื่องเนี้ยจะค่อนข้างใช้ง่ายแต่ก็ดูไว้เป็นเกร็ดความรู้แล้วนะครับภายในกล่องเนี่ยก็คือจะมีตัวเครื่องเนี่ยมาแบบนี้เลยแล้วก็จะมีหมึกต่างๆวางอยู่ข้างบนก่อนเป็นกล่องมานะครับผมแล้วอุปกรณ์ต่างๆจะแยกมาคือตัวเครื่องเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องประกอบอะไรเลยเหมือนเครื่องพวก T Series T3130 T3130N หรือพวก T3130M พวก T Series พวกเนี้ย จะต้องมาประกอบขาหรือว่าต้องมา คือต้องเตรียมตัวก่อนที่เราจะเปิดเครื่องนะครับผมแต่เครื่องนี้เนี่ยขอบอกได้เลยว่าง่ายมากๆนี่ชุดหมึกเขานะครับผมก็จะมีหมึกมาให้แบบนี้เลยเป็นหมึกชุดเขาเรียกอะไรนะพี่ตูน Starter Initial Starter Kit คือหมึกเนี่ยจะมาแบบนี้ภายในกล่องเลย เดี๋ยวเราขออนุญาตทำความสะอาดตัวเครื่องก็คือแกะพลาสติกมันออกก่อนนะครับผม
อย่าหาว่าช่างสอน
เอาละครับผมเมื่อเราได้นำเครื่องเข้ามาวางในตำแหน่งที่เราต้องการจะใช้งานแล้วนะครับผมแต่ขออนุญาตขอโทษมุมกล้องนิดนึงนะเป็นที่ค่อนข้างแคบไปนิดนึง นี่ครับผมเราได้วางเจ้าตัวเครื่องไว้แล้ว ต่อไปทำอะไรครับพี่ตูน
อ๋อจะทำการชาร์จหมึกเปิดเครื่องคือเปิดเครื่องครั้งแรกนั่นแหละ
เปิดเครื่องครั้งแรกก็คือตัวเครื่องเนี่ยแทบจะไม่ได้ประกอบอะไรเลย
ตามสไตล์ Epson เปิดเครื่องครั้งแรก
แค่แกะ ตัวพลาสติกออกให้หมดจากตัวเครื่อง
ใช่
แล้วตัวนี้มีตัวล็อกหัวพิมพ์ไหม
ไม่มี
ไม่มีโอเคครับผมเพราะว่า ในซีรีส์ของ Workforce เนี่ยจะมีตัวที่โดมเคยทำคลิปให้ดูไปแล้วนะครับผมจะมีตัวล็อกหัวพิมพ์อยู่นะครับผม ก็เช็คกันด้วยดีๆนะอันนี้เป็นหมึกชู starter ปริมาณอาจจะไม่ได้เยอะใช่ไหมครับก็คือไม่เยอะ
ก็คือเอามาแค่แบบใช้
ก็คือเพื่อเติมเข้าระบบภายในครั้งแรกทำให้หมึกเต็มสายเต็มระบบภายในนะครับผม
ใช่
หมึกจะอยู่
ตามช่องเลย
มีตามช่อง CMYK โอเค
อืม
เครื่องนี้มี maintenance box ไหม
นี่
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้
มัน
มันจะมีอักษรบอกอยู่เห็นไหมตัว S ตัวเนี้ยต้องดูใกล้ๆนี่
อ๋ออยู่ด้านหลังเลย
ตัวนี้เห็นไหมตัว H
อ๋อ
มัน
โอเคเป็นกล่อง maintenance แบบนี้นะทุกคนเห็นนะครับผมเป็นเครื่องที่พัฒนาก็เหมือนแบบที่เราสามารถเปลี่ยน maintenance box เองได้ นี้ก็เสียบสายพวก power หรือสายสื่อสารต่างๆ ทางด้านหลังใช่ไหมครับ ก็คือแค่นี้เองนะครับผม เสียบน้ำหมึกเข้าไปเติมให้เรียบร้อย แล้วก็เสียบสาย power ด้านหลัง แต่ก่อนที่จะทำแบบนี้ได้อย่าลืมแกะพลาสติกออกให้หมดทุกจุดนะครับผม เพื่อไม่ให้เครื่องติดขัดระหว่างที่เรา initial หมึกหรือการชาร์จหมึก
เปิดอะไรเสียบอะไร เสียบปลั๊กอย่างเดียวก่อน
โอเคครับ เปิดเครื่อง เครื่องนี้ใช้ง่ายครับ โอเค มีภาษาไทยไหมอันนี้
มี
มีภาษาไทยด้วย โอเค ต่อไปเป็น
ภาคเลือกภูมิภาค
ภูมิภาคครับผม เลือกภูมิภาค เราเลือกเป็นอะไรเอเชียปะ
ไทย
อ๋อมีภูมิภาคไทยเลย
เวลาออมแสงเปิดไหม
อ่าฮะ เวลาออมแสงคือเหมือนการสลีปหน้าจอเหรอ
ใช่
โอเค แล้วก็ตั้งวันที่ติดตั้ง
วันเดือนปี
วันเดือนปี เวลา โอเคครับ หลังจากที่เราเนี่ยได้เซตพวกวันที่เวลาอะไรต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เครื่องก็จะทำการ อ๋อ นี่คือเข้าการชาร์จหมึกเลยเหรอครับ
ใช่
อ่าฮะ รอการชาร์จหมึก การชาร์จหมึกก็เหมือนที่เราได้บอกไปหลายๆคลิปแล้วนะครับผม ก็อย่าไปยุ่งกับตัวเครื่องมันดีกว่า เดี๋ยวมันจะขึ้นเป็นไทม์ไลน์ขึ้นมานะครับผมว่าจะใช้เวลาในการชาร์จหมึกเนี่ยกี่นาที จะขึ้นเป็นลักษณะประมาณนี้เห็นกันเนาะ ในขั้นตอนนี้เราก็ปล่อยเครื่องเนี่ยชาร์จหมึกไปให้เรียบร้อยเลย ถ้าคนที่ทำเองเนี่ยจะได้ยินเสียงพวกหัวพิมพ์หรือเครื่องระบบภายในเนี่ยมันทำงาน มันจะวิ่งไปวิ่งมานะครับผมจะมีเสียงอยู่ หน้าที่ของเราก็แค่รอให้ไทม์ไลน์ตรงนี้มันเต็มนะครับผม แค่นั้นเอง